การตรวจการนอนหลับจะช่วยบอกอะไรได้บ้าง หมอวินมีคำตอบครับ Sleep Test นะครับเป็นการที่เราจะตรวจการนอนหลับว่าคุณมีการนอนหลับที่มีคุณภาพขนาดไหน การตรวจการนอนหลับเนี่ยจะมีทั้งการตรวจคลื่นสมอง ตรวจคลื่นการกระตุกของกล้ามเนื้อ แล้วก็ตรวจคลื่นหัวใจรวมทั้งการตรวจไหลเวียนของออกซิเจนนะครับ ถ้าเกิดว่าเรามีการนอนกรนมากออกซิเจนขาดเป็นช่วงๆอาจจะมีหายใจสะดุดนะครับขณะหลับนะครับ อันนี้ก็เป็นอันตรายแล้วส่งผลร้ายแรงกับร่างกายนะครับ โดยที่เราไม่รู้ตัว แค่เรื่องนอนเนี่ยคือส่งผลทั้งชีวิตเลย เพราะเรานอนหลับ 8 ชั่วโมงต่อวันเท่ากับ1ส่วน3ของชีวิต แต่ถ้าเกิดว่าเรานอนหลับไม่ดี เกิดขาดอากาศเป็นช่วงๆ ก็จะทำให้เราอายุไม่ยืนนะครับ หัวใจเราก็ต้องทำงานหนัก เพราะฉะนั้นความดันเราก็จะขึ้นเร็วกว่าที่กำหนดนะครับ ร่างกายทั้งหมดมันก็จะรวนเรไปหมด เราเองก็จะรู้สึกว่าไม่สดชื่นตื่นมาไม่สดใส มีความหงุดหงิดง่าย บางคนคิดว่าหมดประจำเดือนหรือว่าผู้ชายวัยทองที่จริงแล้วคืออาการนอนหลับไม่สนิท หลับไม่ลึก หรือว่าขาดอากาศ ถ้าอยากจะรู้ว่าเราเป็นอะไรกันแน่นะครับ ตื่นมาแล้วไม่สดชื่น ต้องกินกาแฟทั้งวันนะครับ แค่นั่งติดไฟแดงอยู่ในรถก็หลับแล้วนะครับ อันนี้ควรจะรีบมาตรวจโดยด่วนนะครับ Sleep Test เป็นคำตอบเครื่องในการวัดค่าต่างๆ แล้วก็หลับไปตื่นมาเราก็รู้ผลเลยนะครับ แบบนี้ช่วยชีวิตคุณได้ครับ ถ้าใครมีคำถามสงสัยหรือเกิดอาการเหล่านี้อยู่นะครับ ส่งคำถามมาที่คอมเมนต์หมอ Win Win Clinic ได้เลยนะครับ สวัสดีครับ